สวัสดีครับ มื้อนี้ผมบ่าวไก่แชนแนล บ่าวไก่คนมักเลาะครับ ได้มาถึงนะครับ นะ สวนธรรมนะครับ ที่นะฮะ ทางวัดถ้ำแสงเทียนนะฮะ นี่ พาพี่น้องมาอีกครับ นี่นะ มาเบิ่งนะครับ หม่องนะครับ เพิ่นปฏิบัติธรรมเก็บอารมณ์กันอยู่ในวัดนะฮะ มื้อนี้
คอนเทนต์เหรอ
ไม่ ไม่ครับ
อ๋อ ถ่ายเล่น
ถ่ายลงยูทูบครับ
ที่วัดถ้ำ
ใช่
ช่องบ่าวไก่
ช่องบ่าวไก่แชนแนล อันนี้หลวงพี่ไอ้นะ
ผู้ติดตามกี่คน
ยังไม่เยอะครับ ประจำอยู่ที่วัดสวนธรรมนะ
ดูบรรยากาศทางนี้ได้ครับ
นะ ทางนี้จะไปทางสวนนะ ไปทางสวน ไปแล้ว วันนั้นเราไปรอบนึงละ เนี่ย เราจะไปทางนี้ ไปนี่ ไปทางกุฏินะ อากาศเย็นๆ เนี่ยมื้อนี้นะ ธรรมชาติมากเลย เดินรอบสักหน่อยก่อน ไป มื้อนั้นไปเบิ่งฝั่งนั้น มื้อนี้ย้ายมาเบิ่งฝั่งนี้ บัดนี้นะ ต่อเนื่อง ต่อเนื่องนะ อากาศดีครับ อากาศเย็น แบบสบายๆ นะครับ บ่มีมลพิษพร้อมนะ อยู่แบบธรรมชาติ ธรรมชาติเนี่ย โอ้ สวนบักม่วง มีหมดทุกอย่าง พวงดอกแค โอ้ยเนาะ ลวกกับป่นเด้เนาะ บ่ได้เอาถุงมาใส่ นี่ ขึ้นมาบ่อยครับ นะ ขึ้นมาบ่อย แต่ว่าก็บ่เคยได้ถ่ายลงนะครับ ให้พี่ให้น้องได้เบิ่งกันนะ มีโอกาสแล้วมื้อนี้นะครับ ช่องบ่าวไก่แชนแนล ได้มีโอกาสก็เลยมาถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งนะ บรรยากาศดีนะ โอ้ แดดกำลังมา อุ่นพร้อม อันนี้กุฏิครับ เป็นกุฏิ เป็นกุฏิ มันจะเป็นทางแม่ขาวพ่อขาว เพิ่นมาพักเก็บอารมณ์นะฮะ ท่านใดครับ มักแบบเงียบๆ ครับ อยากอยู่แบบเงียบๆ อยากมาเก็บอารมณ์ อยากนะครับ มาใส่สมาธิ เครียดนะฮะ หลายๆ อย่าง ทำการทำงาน สถานที่บรรยากาศดีนะ เงียบสงบนะ บรรยากาศ สามารถนะครับ อยู่นี่ก็สามารถนะ จุคนที่มาครับ จะเป็นพ่อขาวแม่ขาวนะ จุได้เกือบ 300 400 คนพู้นนะ เพราะว่ามีหลายจุดครับ อยู่ อันนี้สิเป็นสวนธรรม แล้วขึ้นไปอีกสักหน่อยครับ สิเป็นวัดถ้ำแสงเทียน เพิ่นสิมีหม่องให้พี่ให้น้องปฏิบัติธรรมกัน ไปเก็บอารมณ์กันนะครับ มีกิจกรรมบ่อยนะครับ มีกิจกรรมบ่อย กิจกรรมมีบ่อยมากนะ ท่านใดสนใจครับ มาแวะครับ มาแวะมาเบิ่งนะครับ มาร่วมทำบุญนะครับ สถานที่นี้ได้ อำเภอภักดีชุมพลนะ อำเภอภักดีชุมพล ตำบลบ้านเจียง บ้านหนองใหญ่นะ เข้ามาเลิศนะ เข้ามาเบิ่งนะครับ นะ บรรยากาศดี ยามเช้ามามันก็มีกิจกรรมนะครับ กิจกรรมเฮ็ดไปนะครับ เก็บอารมณ์ไปแหน่นะครับ ทำความสะอาดไปนำ กวาดใบไม้ใบไม้ หน้านี้หน้าลมแฮง ย้านไฟนำ นี่วัด ธรรมชาตินะ โอ้ย หมู่ผมก็มีนะ เพิ่นรดน้ำต้นไม้ต้นไร พามาเบิ่งบรรยากาศธรรมชาติ ธรรมชาติ ภูเขา นี่พุ้นน่ะ พุ้นน่ะเขานะ อีกวัดหนึ่งอยู่ตีนเขาพอดีครับ อยู่วัดหลักนะ วัดถ้ำแสงเทียน วัดหลักๆ เพิ่นสิอยู่หม่องเขาพอดีนะ พุ้นละ ก็ต้องขึ้นไปอีกประมาณสักกิโล ก็จะถึงวัดนะ หม่องนั้น ใช่ไหม เดี๋ยวแป๊บนึง อยู่ไหนแล้วล่ะ
นี่ไง คนตามหาน่ะ
อ๋อ
เออ บอกทางผิด แกเดินมาถึงนู่นน่ะ
อ๋อเหรอ
ครับ สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ เณรแคนเนี่ยนะ
ครับ
ครับ มาแล้วครับแม่
ถ่ายคอนเทนต์ไปเลยค่ะ แม่ขึ้นไป
ไป เดี๋ยวขึ้นไปวัดก่อน เดี๋ยวพาขึ้นไปทางวัดถ้ำนะ
หาโชเฟอร์ไม่เห็น
ไป ขึ้นไปวัดอีก วัดหลักวัดถ้ำซะก่อน มา ขึ้นมาถึงแล้วครับ ขึ้นมาถึงบนวัดนะ นี่ศาลาอย่างกว้างเลยนะ วัดถ้ำแสงเทียนนะครับ นี่บรรยากาศดีนะ อยู่บนเขานะตอนนี้ โอ้ย บรรยากาศนะ บนเขาครับพุ้นนะ นะ บรรยากาศดีนะ เชิญพี่เชิญน้องเด้อท่านใดครับ นะครับ ชอบทำบุญนะฮะ หรือนะครับ อยากนั่งปฏิบัติธรรมนะครับ นั่งสงบใจนะฮะ อากาศดีนะ อยู่บนเขา ทางสะดวกสบายครับ เข้ามาฮอดเลย เส้นทาง รถนี่ฮอดวัดเลยนะ ทางสะดวกสบาย ไปง่ายมาง่ายครับ สะดวก แต่ว่าสิบ่มีสัญญาณโทรศัพท์แหน่นะ เป็นบางจุดเท่านั้นเองนะครับ อาจจะบ่ค่อยได้ใช้โทรศัพท์ครับ แต่ว่ามีบ่ มีเป็นบางจุดเด้อนะ สัญญาณโทรศัพท์ นี่นะ บรรยากาศดีนะ โอ้ย พุ้นนะ เสียงนกเสียงกา ธรรม ไป ย่างเบิ่ง ย่างเล่น อากาศดีดี สักหน่อยเนาะ เวลาบ่พอมื้อนี้ พาพี่พาน้องมาเบิ่งส่ำนี้ก่อน โอกาสหน้าครับสิมาถ่ายพุ้นละ ย่างจนรอบวัดพุ้นละ พุ้นย่างไปรอบนะ เส้นทางที่เพิ่นนะครับ เดินจงกรมนะ ทางข้างตีนเขาไปทางเนี่ย ทางตีนเขานะ เพิ่นสิย่างจงกรมครับ ก็สิมีทางย่างอยู่แถวนั้น เห็นบ่ มีโอกาสหน้าเดี๋ยวค่อยสิพามาเบิ่งให้รอบวัดนะ รอบนี้เบิ่งส่ำนี้ซะก่อนนะ สิพาแม่เราไปทางล่าง
ของพี่ดาย
หลายๆ นะลูกน้อง ไป เจอกันอีกรอบหนึ่งครับ เดี๋ยวลงไปทางล่าง พามาส่ำนี้ซะก่อนครับ เชิบๆ เซิบๆ ซะก่อนเนี่ย นะ ธรรมชาติมากครับ ช่วงนี้ กลางคืนนี่วายหนาวสะบั้นหมดแล้วนะ เดี๋ยวลงไปทางล่างหม่องเก่า เดี๋ยวมาเจอกันอีกรอบหนึ่ง